สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีข่าวมาแจ้งนะคะ ให้เพื่อนๆทุกท่านรับทราบนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะตัวเลขของ จะเป็นหวยแม่นาคและก็หวยของมาตามสัญญาขอแค่คำขอบคุณนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิม สำหรับนะคะวันนี้นะคะข่าวที่จะฝากมาแจ้งจากทางกองฉลากเอง วันนี้นะคะกองฉลากนะคะก็ได้ออกมา confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า สำหรับวันที่ 16 พฤษภานะคะที่บอกว่าจะมีการ ได้ออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้เลื่อนมาทั้งหมดนะคะตั้งแต่งวดวันที่ 1 เมษายน 16 เมษายนมาเป็นวันที่ 2 พฤษภา 2 พฤษภาก็ต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 16 พฤษภานะคะแต่ครั้งนี้นะคะจะไม่เลื่อนอีกแล้ว ก็คือว่ายังไงก็ต้องออกแน่นอน เพราะว่าถ้าหากเลื่อนไปนะคะ หลายๆท่านก็มีผลกระทบไม่เว้นแต่เราที่มีตัวเลขเอาไว้ลุ้นแล้วนะคะ จะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าหวยอ่ะเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ วันนี้ ทางกองฉลากเองนะคะ ก็ได้มีมติแล้วว่า ออกแน่นอนสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภาออกผลฉลากกินแบ่งแน่นอนใครที่มีตัวเลขนะคะ เอาไว้เนาะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยสำหรับนะคะวันนี้ที่จ๋าได้ออกมาพูดนะคะ ก็ยังคงมีตัวเลขเอามาให้ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกัน ซึ่งตัวเลขที่ได้นำมาให้เพื่อนๆนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็น หวยแม่นาคนะคะ เป็นเลขของแม่นาคแล้วก็มาตามสัญญาขอแค่คำขอบคุณ วันนี้ หวยแม่นาคให้มาสำหรับงวดวันที่ 16 พฤษภานะคะ แม่นาคให้มานะคะ จะเป็นเลข 780 ส่วนมาตามสัญญาขอแค่คำขอบคุณจะให้มา 480 นะคะ 780 กับ 480 ซึ่งตัวหน้านะคะจะเป็นเลขคนละตัวแต่ตัวหลัง สองตัวหลังจะเป็นเลข ตัวเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ 80 นั่นเอง ดังนั้นวันนี้นะคะก็มีข่าวมาฝากแจ้งก็คือทางกองฉลากก็ออกมา confirm ยืนยัน 100% นะคะว่าจะไม่มีการเลื่อนออกผลฉลากกินแบ่งแน่นอน วันที่ 16 พฤษภาจะมีการประกาศผลฉลากกินแบ่ง 100% อันนี้ทางกองฉลากได้ออกมายืนยันแล้ว และก็วันนี้ก็หวยแม่นาคก็ให้มา อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ คือ 780 และ 480 เนาะ หลายท่านนะคะที่บอกว่าเลื่อนมากจนไม่รู้จะหาเลขตัวไหนเอามาไว้ลุ้นโชคกันแล้ว วันนี้ก็นำไปลุ้นโชคได้เลยนะคะสำหรับหวยที่จะให้ในวันนี้เนาะแล้วก็กองฉลากก็ confirm แล้วนะคะว่า 100% ว่าต้องออกแน่นอนจะไม่มีการเลื่อนอีกเป็นรอบที่3เนาะก็ตั้งแต่วันที่1เมษายนนะคะก็เลื่อนไปเป็นวันที่2พฤษภาก็คือข้ามวันที่16เลย แล้ว ลอตเตอรี่ก็จะเป็นของงวดวันที่1เมษายนอยู่นะคะในวันที่16พฤษภาเนาะก็จะไม่มีลอตเตอรี่ของวันที่16แต่ว่าผลของวันที่1เมษายนจะไปประกาศในวันที่16พฤษภา ดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็ มีตัวเลขที่ถูกใจนะคะสำนักไหนที่เพื่อนๆชอบหรือว่าที่มานะคะไม่ว่าจะเป็นเลขฝันนะคะสำนักดังๆไปขอนะคะตามศาลต่างๆหรือว่าแม่ตะเคียนหรืออะไรประมาณนี้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะสำหรับงวดนี้วันที่16พฤษภาสำหรับวันนี้นะคะจ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอฝากช่องใหม่ของจ๋าด้วยนะคะนั่นก็คือจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ S1 นะคะก็คือจะเปิดอีกหนึ่งช่องนะคะก็จะเป็นคลิปบ้านๆนะคะอันนี้ขอฝากไว้ก่อนนะคะก็คงจะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะใน เดือนหน้านะคะใครที่อยากคลายเครียดหรือว่าอะไรก็ไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวเดือนหน้านะคะก็มีให้ชมแน่นอนนะคะใครที่เครียดจาก เรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนะคะใครที่เป็นแฟนคลับของน้องหมาพันธุ์โกลเด้นนะคะรับรองได้ฮาแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีอะไรที่มาให้เพื่อนๆตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะใครที่มาหา โชคนะคะจากช่องนี้ก็ไปคลายเครียดกับอีกหนึ่งช่องของจ๋าได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นคลิปบ้านๆของจ๋าเองนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะโชคดีจากตัวเลขที่จ๋าฝากในวันนี้ไปลุ้นโชคก็ขอให้ได้รางวัลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ